เอ้ยโอ้ได้ฮิวเดี๋ยวใช้ฮิวก่อน ฮิวให้ เวอร์ดันดีแล้วกันเลือดจะได้เพิ่มจากสี่ห้าเก้านะ เป็นเจ็ดร้อย ทีนี้เดี๋ยวเล่นด่านหน้าก็จะเลือดเต็มแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Master of Knights นะครับ เกมแนวกาชาจัดทีม Turn-Based นะครับ ที่กำลังจะเปิดให้บริการในเซิร์ฟไทยนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟนอกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาลุยด่านนะครับ ที่จะต้องลงทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็คืออยู่ในโหมด Outside นะครับ อ่านั่นก็คือด่าน Daily Dungeon นะครับ อันนี้ก็จะเป็น dungeon รายวันนะครับ อ่าวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด สิบ ด่านนะครับ ให้เราเล่นนะ เล่นให้ครบนะครับอ่าสำหรับของรางวัลเนี่ยมันจะได้เป็นเหรียญนะครับอ่าเหรียญสีเขียวๆชื่อว่า Daily Coin นะครับ ตรง Daily Coin เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ซื้อของใน Daily Shop ได้นะครับ วันหนึ่งนี่ถ้าเล่นครบนะครับ ก็จะได้ ห้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับสำหรับของรางวัลนะครับ เวลาเราเข้ามาแลกเนี่ยมันก็จะมีพวกเศษชิ้นส่วนนะครับอ่าเศษชิ้นส่วนของตัวระดับลุงเลยนะ แล้วก็พวกตัวกาชานะครับ แต่ว่าเศษลุงเนี่ยจะต้องเก็บเหรียญเยอะหน่อยนะครับ อาจจะเป็น สิบ วันนะ แต่ว่าก็ได้แน่นอนนะครับ อย่างอาร์เทมิสเนี่ยก็เป็นตัวสีลุงนะครับ เป็นตัวระดับ legend นะ อ่าเดี๋ยวลองกดดู อ่าตัวนี้นะครับอาร์เทมิสนะครับ ขอบลุงนะ แล้วก็ซูซาคุนะครับ อ่า มีเมอร์ลินด้วย แล้วก็มีไดอาร์ตนะครับ กับโซเนียนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเศษชิ้นส่วนแบบที่เราเอาไปเสริมพลังให้ตัวที่เรามีอยู่แล้วได้นะครับ แล้วก็มีตัวกาชาด้วยใช้ สามร้อย เหรียญนะครับ ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยสามารถแลกได้เหรียญตัวกาชาอันหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันจะ reset ทีหนึ่งนะครับสำหรับไอ้ตรงแลกของตรงเนี้ย อ่ะ อันนี้เราไปลุยนะครับ สำหรับด่านรายวันตรงนี้นะครับ อ่ะ มันก็จะเป็นด่านสู้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบสิบอย่างที่บอกไปนะ แล้วก็มันจะมีกฎพิเศษของมันนะครับ ก็คือเวลาเราลงด่านไปแล้วเนี่ย พลังหรือว่า เอช พี ถ้าลดไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่เติมขึ้นมาให้อัตโนมัตินะ คือจะลดแล้วลดเลยนะครับ เออ แล้วก็พอเล่นไปถึงด่านข้างหลังเนี่ย ถ้าเกิดเราตัวเราตายนะ สามารถใช้เพชรนะครับในการชุบได้หรือว่าจะเปลี่ยนเอาตัวอื่นเข้ามาเล่นในตี้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปลงให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะมีค่าพลังนะ แรกๆก็พลังน้อยนะครับ พลังต่อสู้ประมาณ สามพัน หลังๆก็ด่านประมาณ เก้ากับสิบเนี่ยพลังเกือบหมื่นนะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวจัดตรงนี้นิดนึง ไปลุย โอเคตาแรกเดินได้สาม เฮ้ยตัวนี้ตีหน้าได้อะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนโหตีอันนี้ได้โดนสวนหมดเลยเอ้ยนี่ไงตีฟรีหนึ่งที ตัวนี้เข้าไปบวกเลยแล้วกัน แล้วก็ยิงฟรีทีนึง เลือดลดไปสี่แปด เอาติดแช่แข็งด้วย หิวก่อน เก็บตัวบนก่อน เกตหมดอีกแล้ว ตีฟรีก่อน ไม่ตายฮะ แย่แล้วพลังมัน พลังมันเต็ม ตีข้างแล้วกัน อ่าตีตรงนี้ เหลืออีกสองเกต ตีไปเลย เวทฮิวไม่มาแฮะ ไม่เป็นไร พลังตัวนี้ร้อยห้าสิบเหรอ damage เราแค่ร้อยสามสิบงั้น buff โอเคสองร้อยแล้ว หวด อ่ะอย่างตอนนี้นะครับพลังของ ตัวน้องผมเขียวนะ เวอร์ดันดีนะครับน่าจะลดเหลือประมาณห้าร้อยใช่ไหม นี่นะพอเราลงอีกรอบมันก็จะพลังเหลือห้าร้อยเหมือนเดิมนะครับคือมันจะไม่เพิ่มขึ้นนะแต่ว่าเวลาเราฮีลแล้วเนี่ย อ่ะพลังมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ หืมตียาก เอาเอสเพรันซ่าเข้าตีตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ใช้ ulti
피할 수 있을까?
ไม่ตายเหลือห้า งั้นซ้ำเอาให้ตาย โอเค ulti ได้อีกรอบหนึ่ง
지금
แล้วก็เดินทะแยงหนีไปเลยจะได้ไม่ต้องมาโดน damage เยี่ยม อือหือเอเพลันซ่าติดแช่แข็งมาแล้ว งั้นเดี๋ยวเรา buff ให้อีฟิต โจมเป็นสองร้อยสี่สิบเก้าตัวนี้โจมเหลือศูนย์แล้วเหรอ ทะแยงข้างมาเลยแล้วก็ตบ แล้วก็เอาตัวปืนมา ตามด้วย debuff ศัตรูซะหน่อย debuff ตัวเนี้ย โอเคแล้วก็ เอส พี หมดเหรอเอ้ยไม่เป็นไรมี ulti นี่ไง
머리 조준.
stun ไป โอเค ulti อีฟิตพอดี จบพอดี เอ้ยโอ้ได้ heal เดี๋ยวใช้ heal ก่อน heal ให้ เวดันดีแล้วกันเลือดจะได้เพิ่มจากสี่ห้าเก้านะ เป็นเจ็ดร้อย ทีนี้เดี๋ยวเล่นด่านหน้าก็จะเลือดเต็มแล้ว อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะจบมาสองด่านนะครับก็จะมี buff ให้เราเลือกนะครับสามอัน อันแรกนี่เป็น buff ชุบชีพสำหรับตัวที่ใช้ขวานทุกตัวนะครับทำให้เลือดกลับมาเต็มอันนี้ชุบชีพก็คือเติมเลือดเต็มด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ เติมเลือดสำหรับตัวที่ใช้ธนูเหรอ ในตี้เราไม่มีธนูอ่ะมีคาถา คาถาอันนี้เพิ่มพลังโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวใช้คาถานะครับ อืมในทีมก็ไม่ได้ใช้คาถาด้วยแต่เอาพลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนดีกว่า อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการเลือก buff นะครับเล่นไปอีกประมาณ ตรงเนี้ยที่มันจะมีรูปอ่าเป็นคล้ายๆคบไฟนะตรงนี้จะได้ buff สามทีนะครับสำหรับการเล่นวันหนึ่งเนาะโอเคแล้วก็เหรียญนี่อย่างที่บอกนะเอามาแลกตัว ลุงเลยก็ได้นะครับ เอส เอส อาร์ เลยหรือว่าจะแลกไปตัวกาชาไปสุ่มก็ได้นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับคลิปนี้ หากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ